ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะค่ะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพลบทที่หกสิบหกคนรับใช้และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในที่พักอาจได้รับการลงโทษที่โหดร้ายจากเขาอย่างง่ายดายแม้จะเป็นความผิดเล็กน้อยก็ตาม ดังนั้นทุกคนจึงกลัวเขาเหมือนหนูที่ชนแมว ตอนนี้เขาโกรธมากคนรับใช้เหล่านั้นจะประสบกับประสบการณ์การบรรจุกระป๋องอที่ยากลำบากซึ่งอาจจบลงด้วยการตายบนเก้าอี้แต่เมื่อผู้คุมเลือดเย็นกำลังจะล็อกตัวพวกเขาเสียงเย็นชาก็ดังออกมาจากในห้องว่าเดี๋ยวก่อนกูชีจิ๋วเดินออกไปและจ้องมองที่ยามพวกเขาทั้งหมดตกตะลึงและหยุดก้าวต่อไป คนใช้ของเธอทั้งหมดรีบเข้าไปหาเธอทันทีและโค้งคำนับเธอคุณหญิงกูเชียเทียนขมวดคิ้วและพูดว่าชีจิ๋วคุณอยู่ในห้องเหรอทำไมคุณไม่ออกมาก่อนหน้านี้ เขาจ้องมองคนรับใช้ด้วยความโกรธและตะโกนว่าคนรับใช้ของคุณมากเกินไปพวกเขาปิดกั้นไม่ให้ฉันเข้าไปในห้องของคุณสิ่งนี้ยอมรับไม่ได้พวกเขาสมควรได้รับการลงโทษขังพวกเขาไว้กูชีจิ๋วถามเมื่อเขาถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนายพลกู่คนรับใช้เหล่านี้ไม่ได้มอบหมายให้ฉันเหรอ แน่นอนกูเชี่ยเทียนพูดโดยไม่ต้องคิดสองครั้งแล้วหน้าที่ของคนรับใช้ล่ะแน่นอนพวกเขาต้องรับใช้เจ้านายและฟังคำสั่งตามที่เจ้าพูดในเมื่อพวกมันเป็นคนรับใช้ของข้าพวกมันฟังคำสั่งของข้าแล้วผิดอะไรกูชีจิ๋วยังคงเงียบหลังจากนั้น เธอเหลือบมองคนรับใช้ของเธอแล้วพูดว่าพวกเขาไม่กลัวอำนาจของกองทัพและเชื่อฟังคำสั่งของฉันพวกเขาเป็นกลุ่มผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์และยิ่งใหญ่นายพลกู่เป็นผู้นำทางทหารของกองทัพคุณจะลงโทษทหารหรือไม่ใครภักดีต่อคุณ คำพูดของเธอทำให้กูเชียเทียนกลัวนี่เขาขมวดคิ้วและพูดว่าถูกต้องที่พวกเขาภักดีต่อคุณแต่พวกเขาไม่ควรปิดกั้นฉัน กูชีจิ๋วขัดจังหวะเขาและพูดว่านั่นคือความผิดของฉันฉันเป็นคนบอกพวกเขาว่าอย่าให้ใครมารบกวนฉันและฉันไม่ได้บอกให้พวกเขากีดกันคุณถ้าคุณยืนยันที่จะลงโทษพวกเขาก็ลงโทษฉันสิแต่ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพวกเขาเพราะฟังคำสั่งของฉัน เธอยืนอยู่ใต้พระอาทิตย์ตกและดูตัวเล็กแต่คำพูดของเธอทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของเธอคนใช้รู้สึกอบอุ่นในใจและคุกเข่าลงนายท่านพวกเราจะภักดีต่อท่านแม้พวกเราต้องเราตายจากนั้นพวกเขาก็หันกลับมาและพูดกับกูเชี่ยเทียนว่าโปรดลงโทษพวกเราแต่อย่าทำร้ายนายหญิงของเรา กูเชี่ยเทียนพูดไม่ออกและโกรธตัวเองเขากำลังตัดสินลูกสาวของเขาอย่างเงียบๆและตระหนักว่าวันนี้เขาเข้าใจเธอเท่านั้น ทันใดนั้นเขาก็หัวเราะฮ่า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 เยี่ยมมากเยี่ยมมากคุณคือลูกสาวของฉันกล้าพอเขาประสานมือเข้าด้วยกันในขณะที่เขากำลังหัวเราะเขามีความสุข เขามีลูกสาวหลายคนแต่ไม่มีใครเหมือนกูชีจิ๋วที่กล้าหาญและกล้าหาญแม้แต่ลูกชายคนโปรดของเขาก็ไม่ประพฤติเช่นนั้นทหารชอบคนที่กล้าหาญและรวมถึงกูเชี่ยเทียนตอนนี้เขาลืมความผิดก่อนหน้านี้ไปแล้วและอดไม่ได้ที่จะสนใจความคล้ายคลึงกันระหว่างเขากับลูกสาวฝากกดไลค์ช่องด้วยนะค่ะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพลบทที่หกสิบเจ็ดซีจิ๋วพ่อจะไม่ลงโทษเจ้าและคนรับใช้ของเจ้าเจ้าพูดถูกพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดและพวกเขาสมควรได้รับรางวัลแทนหาคนนำเงินมาให้ข้าคนรับใช้ของเจ้าแต่ละคนจะได้เงินสามสิบออนเป็นรางวัล ยามคนหนึ่งรีบไปที่คลังเพื่อรับเงินกูเทียนยี่ตกตะลึงเนื่องจากความตั้งใจของเธอในการนำกูเชี่ยเทียนมาที่นี่เพื่อทำให้กูชีจิ๋วเข้าสู่ปัญหาผลลัพธ์นั้นเกินความคาดหมายของเธอโดยสิ้นเชิงท่านพ่อพวกเขาไม่เคารพท่านเธอยังคงต้องการเปลี่ยนตอนจบ กูเชี่ยเทียนโบกมือและหยุดเธอพวกเขาภักดีต่อเจ้านายของพวกเขาพวกเขาควรได้รับรางวัลแค่นั้นแหละ กูเทียนยี่ปิดปากของเธอกูเชี่ยเทียนมองไปที่กูชีจิ๋วแล้วพูดว่าชีจิ๋วทำไมคุณถึงออกคำสั่งแบบนี้กูชีจิ๋วมองไปที่พื้นและพูดว่าฉันชอบความสงบฉันไม่ชอบที่จะถูกรบกวนและไม่ต้องการเห็นผู้มาเยือนแบบสุ่มโดยเฉพาะผู้ที่บุกรุกเข้ามาในบ้านของฉันเพียงเพราะพวกเขาเป็นสมาชิกของตระกูลกู่กูเทียนยี่โกรธและถามว่าคุณกำลังพูดถึงใครอย่างไรก็ตามกูชีจิ๋วไม่ได้สนใจที่จะมองเธอเธอมองไปที่กูเชี่ยเทียนและพูดว่านายพลกู่เป็นคำสั่งของฉันที่ต่อต้านการปกครองของครอบครัวหรือรัฐธรรมนูญของประเทศส กูเชี่ยเทียนส่ายหัวและพูดว่าไม่ไม่มีกฎดังกล่าวในตระกูลกู่และสามารถพูดได้เช่นเดียวกันสำหรับรัฐธรรมนูญของประเทศแม้ว่ากูเชี่ยเทียนแทบจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้อะไรเลยเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่ซีจิ๋วเผชิญมาและเธอเคยถูกน้องสาวรังแกอย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงหนึ่งในการปฏิบัติที่ไม่ดีมากมายที่เขารู้เมื่อเขาเห็นมื้ออาหารของเธอและสถานที่ที่เธออาศัยอยู่เท่านั้นเขาจึงรู้ว่าซีจิ๋วเคยปฏิบัติอย่างไรเขารู้สึกผิดที่ไม่ได้ใส่ใจเธอมากพอเขาก้าวไป ข้างหน้าและจับมือเธอซีจิ๋ว เหตุผลที่พ่อมาที่นี่เพื่อจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณ กูชีจิ๋วก้าวถอยหลังและดึงมือของเธอออกคุณสามารถบอกฉันโดยตรงได้นายพลกูรู้สึกเจ็บปวดในใจที่ลูกสาวของเขาถอยห่างจากเขาเขาสำนึกผิดมากเขาเคยเห็นลูกสาวว่าคนนี้เพียงไม่กี่ครั้งก่อนหน้านี้ในวันนี้เธอเคยซ่อนตัวอยู่ข้างหลังทุกคนแต่ดวงตาของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอกำลังมองหาความรักอยู่เสมอ เธอหวังว่าเขาจะปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับที่เขาปฏิบัติต่อพี่สาวคนอื่นๆของเธอลูบหัวเธอและชมเชยเธออย่างไรก็ตามนั่นไม่เคยเกิดขึ้นเขาไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกับเธอทุกครั้งที่เขาเห็นเธอเขาแสร้งทำเป็นไม่เห็นเธอหรือดุเธอซึ่งทำให้เธอกลายเป็นคนขี้ขลาดมากขึ้น ตอนนี้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้ว ในเวลานั้นเขาพอใจที่จะดุเธอมันเป็นหนทางที่จะแก้แค้นแม่ของเธอผู้หญิงที่ยอมตายดีกว่าอยู่เคียงข้างเขาเขาไม่รู้ว่าเขาแก้แค้นสำเร็จหรือไม่แต่เขารู้ว่าการกระทำทั้งหมดของเขาผลักไสลูกสาวของเขาออกไปและตอนนี้กูชีจิ๋วไม่ต้องการความรักของเขาอีกต่อไปเมื่อเขาตั้งใจที่จะชดเชยความผิดของเขาเธอเรียกเขาว่านายพลเช่นเดียวกับคนแปลกหน้ากูเชี่ยเทียนรีบซ่อมแซมความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จว่างเขากับลูกสาวฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพลบทที่หกสิบแปดกูเชี่ยเทียนตั้งใจจะบอกลูกสาวของเขาว่าตำรวจกำลังมองหาผู้ต้องสงสัยที่สวมชุดสูทสีดำและหน้ากากผีตามรายงานคนผู้นั้นได้ขโมยของบางอย่างจากองค์ชายสี่ซึ่งทำให้เขาคลั่งไคล้เขาต้องการตามหาหัวขโมย เนื่องจากสถานการณ์ภายนอกที่ไม่สบายใจกู่เชี่ยเทียนจึงบอกให้พวกเขาอยู่ในที่พักสักสองสามวันและพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาเขานำรูปของหัวขโมยลึกลับมาให้และกู่ชีจิ๋วก็ตกใจเมื่อเธอเหลือบมองผู้ชายในรูปดูจริงๆโดยเฉพาะเสื้อผ้าและหน้ากากนั่นคือสิ่งของที่เธอโยนลงไปในคูเมือง เธอคิดในใจว่าพวกทหารได้สิ่งเหล่านี้มาได้อย่างไรเธอพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมจากกู่เชี่ยเทียนและตามที่พ่อของเธอบอกทหารพบมันที่ริมฝั่งแม่น้ำของคูเมืองเสื้อผ้าลอยอยู่กลางอากาศเมื่อพวกเขาสังเกตเห็น ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้องค์ชายสี่ออกรายงานอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็ออกหมายค้นและตอนนี้มีทหารอยู่ทุกคนทุกแห่งในเมืองกูชีจิ๋วกำหมัดแน่นในแขนเสื้อต้องเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ๆคนที่บอกว่าเขาต้องการแก้แค้นฉันที่ริมฝั่งแม่น้ำไอ้สารเลวใช้พลังของเขาเพื่อซ่อนตัวและแอบเอาของที่เธอโยนลงไปในแม่น้ำเขาต้องการให้เธอมีปัญหาด้วยการมอบมันให้กับทหารเพื่อที่พวกเขาจะได้รายงานต่อองค์ชายสี่ ก่อนหน้านี้เธอได้ออกจากห้องประมูลโดยเทเลตออกไปองค์ชายสี่ต้องสนใจเรื่องนี้มากแน่ๆถึงสนใจคดีนี้มากหลังจากฟังรายงานจากทหารเขาคงคิดว่าคนที่โยนสูททิ้งคือคนที่เขาตามหา ดังนั้นเขาจึงต้องการหาคนคนนี้เขากำลังหาข้ออ้างให้ตัวเองเพื่อหาคนคนนี้ น่าเสียดายที่เขาไม่รู้ว่าบุคคลที่ไม่ปรากฏชื่อนี้อยู่ที่ไหนและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพศและขนาดที่แท้จริงของบุคคลนั้นเป็นอย่างไรดวงตาของกูชีจิ๋วยังคงจ้องมองที่พื้นในขณะที่เธอเริ่มวางแผนขั้นตอนต่อไปในหัวของเธอ กูเชี่ยเทียนไม่ทราบถึงความคิดที่วิ่งผ่านหัวของกูชีจิ๋วในเวลานั้นเขาจากไปอย่างกระทันหันหลังจากส่งคำเตือนและเตือนความจำแต่ไม่ได้ชมเชยคนใช้อีกเขายังประกาศกฎใหม่ของที่พักว่าห้ามให้ใครเข้ามาในบ้านของกูชีจิ๋วโดยไม่ได้รับอนุญาตใครฝ่าฝืนกฎนี้จะถูกลงโทษ เขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกูเทียนยี่โดยเจตนาเมื่อเขาประกาศกฎใหม่ของที่พักในฐานะแม่ทัพที่มีประสบการณ์เขาจะไม่รู้เกี่ยวกับการต่อสู้ในครอบครัวเช่นนี้ได้อย่างไรเขารู้แผนการของกูเทียนยี่ กฎใหม่ของที่พักเป็นการเตือนทางอ้อมซึ่งทำให้กูเทียนยี่หวาดกลัวเธอก้มหน้าลงและจ้องมองที่พื้นด้วยความผิดหวังเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้และทิ้งสวนไว้ข้างหลังพ่อของเธอชัยโยคนรับใช้คนหนึ่งปรบมือขณะที่เธอมองไปที่เจ้านายของเธอพวกเขาทั้งหมดมีความสุขและชื่นชมการกระทำของกูชีจิ๋ว ก่อนหน้านี้พวกเขาถูกดูถูกในตระกูลกู่และถูกคนรับใช้ของหญิงสาวคนอื่นๆรังแกและทรมานและแม้แต่คนรับใช้ของนายพลกู่ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพลบทที่หกสิบเก้าพวกเขารู้สึกสิ้นหวังเมื่อพวกเขาได้รับมอบหมายให้รับใช้กูชีจิ๋วเพราะพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะถูกลดระดับและต้องเผชิญกับการรังแกมากขึ้นอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่คาดคิดว่าหญิงสาวจะก้าวข้ามขีดจำกัดได้ขนาดนี้ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเป็นตัวของตัวเองในครอบครัวได้รางวัลที่เป็นตัวเงินไม่สำคัญเท่ากับการได้ใช้ชีวิตอย่างงออิสระคนรับใช้เหล่านั้นล้อมรอบกูชีจิ๋วและโห่ร้องอย่างมีความสุขในขั้นตอนนี้การรักษาประตูเป็นเรื่องเล็กน้อยคนรับใช้เหล่านี้ยอมสละชีวิตจริงๆหากหญิงสาวต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา กูชีจิ๋วมองไปที่พวกเขาและยิ้มทำได้ดีมากทุกคนฉันจะให้รางวัลพวกคุณเป็นการส่วนตัวเช่นกันแต่ละคนจะได้รับสิบดอลลาร์ฉันเพิ่งให้พวกคุณดูแลบ้านของฉันสิบดอลลาร์เทียบเท่ากับเงินเดือนคนรับใช้สองปีตอนนี้พวกเขาดูมีความสุขมากขึ้น อย่ากังวลไปเลยสาวน้อยเราจะรับฟังคำสั่งของคุณอย่างแน่นอนและจะไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปในลานบ้านของคุณโดยไม่ได้รับอนุญาตจากคุณ กูชีจิ๋วหัวเราะเบาๆยอดเยี่ยมมีอำนาจพอคนรับใช้ของฉันต้องกล้าหาญและโดดเด่นคุณต้องจำไว้ว่าฉันไม่ต้องการคนอ่อนแอแสดงปีกของคุณถ้าคุณเป็นนกอินทรีแสดงกรงเล็บของคุณถ้าคุณเป็นไอ้เสือกูไม่ขี้ขลาดจากวันนี้ไปเราจะแก้แค้นไอ้พวกที่บังอาจมารังแกกูจะเป็นตัวสำรองถ้ามึงเสือก ใช่สาวน้อยเสียงของผู้รับใช้ที่อ่อนโยนยังคงอ่อนโยนมากกูชีจิ๋วยิ้มและพูดว่ายอดเยี่ยมมากคนเหล่านี้คือคนของฉันเธอโบกมือแล้วพูดว่าเอาล่ะถ้าเธออยากฉลองก็ออกไปได้แต่อย่าลืมอาหารเย็นของฉันนะฉันหิวแล้วเสียงเชียร์ของพวกเขาดังไปทั่วที่พักตระกูลกู่ เล้งเชียงอยู่มีสายลับมากมายในบ้านดังนั้นเธอจึงรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเธอกำลังช่วยกูเชียเทียนเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อเธอได้ยินเสียงเชียร์เธอพูดว่าอาจารย์ ลูกสาวของเราดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นกูเชียเทียนตอบว่าใช่ เธอเปลี่ยนไปเป็นคนดีขึ้นแต่ มีบางอย่างที่แตกต่างกันเกินไปเกี่ยวกับตัวเธอเธอไม่ใช่คนเดิมเลยกูเชียเทียนจ้องมองที่เธอและพูดว่าแม้แต่กระต่ายก็ยังกัดเมื่อมันต้องการเธอเป็นมนุษย์เธอเป็นลูกสาวของฉันเลือดของเธอสร้างมาจากฉันเธอเพิ่งระงับความรู้สึกของเธอครั้งก่อนและมันถึงขีดจำกัดของเธอแล้วไม่มีอะไรแย่จริงสิ เยี่ยมมากฉันแค่คิดว่ามันจะดีกว่าสำหรับผู้หญิงที่จะอ่อนโยนและสุภาพ ฉันไม่ต้องการลูกสาวที่สุภาพและสุภาพมากไปกว่านี้อีกแล้วฉันต้องการผู้นำที่กล้าหาญบางทีเธอต้องการเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนแต่มีคนพยายามขัดขวางสิ่งที่เราคาดหวังได้เมื่อลูกสาวของนายพลผู้ยิ่งใหญ่คือมีชีวิตที่แย่กว่าคนรับใช้ของเขาหรือ ทุกคำพูดที่ออกจากปากของเขาคือมีดสั้นที่พุ่งตรงมาที่เธอเล้งเซียงอยู่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไปและพูดว่านายท่านมันเป็นความผิดของข้าข้าละเลยนางและเชื่อในคำโกหกของข้ารับใช้ข้าจะปฏิบัติต่อนางอย่างดีในอนาคตฝากกดไลค์ช่องด้วยนะค่ะฉันกลายเป็นลูกสาวนายพลบทที่เจ็ดสิบเล้งเซียงอยู่กูเชียเทียนเรียกชื่อเต็มของเธอด้วยน้ำเสียงเย็นชาคุณคิดว่าฉันโง่หรือคุณคิดว่าคุณสามารถซ่อนทุกอย่างงอจากฉันได้หรือไม่ฉันพูดในนามของคุณในวันนั้นเพื่อเห็นแก่ชื่อเสียงของตระกูลกู่แต่อย่าคิดว่าคุณจะหลอกฉันได้ กูเชียนเทียนไม่ต้องการคุยกับเธออีกต่อไปเขาออกจากห้องไปหลังจากหยิบเสื้อคลุมของเขาเล้งเซียงอยู่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่จากนั้นก็เดินขึ้นไปหาเขาอย่างเร่งรีบอาจารย์ครับท่านกำลังจะไปไหนครับเขาไม่ได้มา ที่ห้องของเธอหลายวันแล้วแต่เขากำลังจะออกไปทันทีหลังจากที่เขามาถึง กูเชียนเทียนหยุดและพูดว่าอย่าพยายามหลอกชีจิ๋วอีกไม่เช่นนั้นฉันจะไม่มีวันยกโทษให้คุณจากนั้นเขาก็ออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมามองเล้งเซียงอยู่ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้รู้สึกพูดไม่ออกครู่ต่อมาคนใช้ของนางก็เข้ามาและรายงานว่านายท่านนายไปที่ลานของเฟิงเซียงแล้วลานของงอเฟิงเซียงเป็นที่พักของนายหญิงโจซึ่งเขาแต่งงานเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเธอเป็นเด็กสาวที่อายุไม่ถึงยี่สิบปีไม่ต้องสงสัยเนื่องจากนายโจเป็นนายหญิงคนโปรดของกูเชียนเทียนเขาจึงนอนกับเธอเกือบทุกคืน แม้ว่าเล้งเซียงอยู่จะเป็นภรรยาอย่างเป็นทางการของกูเชียเทียนแต่เธอก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเขาบ่อยนักพวกเขานอนด้วยกันเพียงไม่กี่ครั้งและส่วนใหญ่ก็มีแซ็กแบบรวดเร็วเท่านั้นน่าเศร้าที่เขาจะหลับทันทีหลังจากร่วมเพศกับเธอในทางกลับกันเล้งเซียงอยู่จะนอนไม่หลับตลอดทั้งคืนจากรายงานของคนรับใช้ของเธอที่กลับมาจากลานของเฟิงเซียงนายหญิงนั้นแข็งแกร่งมากจนเพศสัมพันธ์ของเธอกับกูเชียนเทียนสามารถอยู่ได้ครึ่งคืนเล้งเซียงอยู่รู้สึกอิจฉาแต่เธอไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ เล้งเซียงอยู่มองตัวเองในกระจกเธออายุประมาณสี่สิบปีและได้รับการดูแลอย่างดีผิวของเธอเนียนเรียบและรูปร่างของเธอยังคงสวยงามแม้จะอายุมากแต่เธอก็ดูเหมือนอายุสามสิบต้นๆน่าเสียดายที่ความหลงไหลได้ตายลงก่อนที่เธอจะแก่เป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะแข่งขันกับเด็กสาวที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบต้นๆขณะที่เธอยกมือขึ้นแต่ใบหน้าจู่ๆภาพก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเธอเธอถอนหายใจหลัวซิงหลันถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่และอยู่ในตำแหน่งของฉันเขาจะปฏิบัติต่อคุณเหมือนที่เขาปฏิบัติต่อฉันหรือไม่ฉันคิดว่าเขาคงคิดใช่ไหมผู ห่อชายมักชอบของใหม่เขาไม่ซื่อสัตย์กับผู้หญิงเพียงคนเดียว แม้ว่ากู่เชี่ยเทียนจะหดหู่อยู่ สองสาม เดือนตั้งแต่หลัวซิงหลันกระโดดลงมาจากหน้าผาแต่เขาก็เอาชนะความซึมเศร้าได้หลังจากผ่านไปหกเดือนอย่างไรก็ตามเขากลับแย่ลงกว่าเดิมเขาแต่งงานกับนายหญิงคนใหม่ทุกๆหนึ่งหรือสองปีและตอนนี้เขามีนายหญิงมากกว่าสิบคนในบ้านพวกเขาทุกคนแต่งหน้าหนาและสวมชุดหลากสีซึ่งทำให้เล้งเซียงอยู่รำคาญมากเล้งเซียงอยู่แต่งงานกับตระกูลกู่ในฐานะผู้หญิงในเวลานั้นกู่เชี่ยเทียนมีภรรยาเพียงคนเดียวคือหลัวซิงหลันและเขาก็รักษาสัญญากับหลัวซิงหลันแม้ว่าเขาจะร่ำรวยและมีอำนาจแต่เขา ก็มีภรรยาเพียงคนเดียว เล้งเซียงอยู่ไม่เพียงล่อลวงเขาและมีเพศสัมพันธ์กับเขาเท่านั้นเธอยังขู่เขาด้วยลูกของเธอและบังคับให้กู่เชี่ยเทียนแต่งงานกับเธอในฐานะนายหญิงของเขาเหตุการณ์นี้ทำให้กู่เชี่ยเทียนและหลัวซิงหลันมีการโต้เถียงกันอย่างมากเนื่องจากการโต้เถียงหลัวซิงหลันจึงกระโดดลงจากหน้าผาหลังจากนั้นเล้งเซียงอยู่ก็ได้รับบัลลังก์ของเธอเพื่อเป็นภรรยาอย่างเป็นทางการของนายพลเธอคิดว่าในที่สุดเธอก็ได้ทุกสิ่งที่เธอต้องการ โดยเฉพาะความรักพิเศษจากกู่เชี่ยเทียนอย่างไรก็ตามเธอไม่คาดคิดว่าความรักจะคงอยู่เพียงสองปี หลัวซิงหลันยังมีชีวิตอยู่เมื่อกู่เชี่ยเทียนยังรักเล้งเซียงอยู่แต่เนื่องจากหลัวซิงหลันกระโดดลงจากหน้าผากู่เชี่ยเทียนก็หมดความหลงไหลในตัวเล้งเซียงอยู่